ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมเทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานี ร้อยตำรวจเอกดรตีลุปทูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต ได้เสนอโครงการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่ถูกสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตโหวตคว่ำโครงการตกในการประชุมสภาเทศบาลนครรังสิตสมัยสามัญสมัยที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบรรยากาศภายในสภามีนายเยี่ยมเทพธัญญะทำหน้าที่ประธานสภาเทศบาลนครรังสิตเปิดประชุมซึ่งมีสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตเข้าร่วมประชุม ยี่สิบเอ็ด คน ไม่มาสองคน ในที่ประชุมได้มีการเสนอเรื่องพิจารณาส่วนมากเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติซึ่งมีการเสนอต่อคณะกรรมการเฉลิมพระเกียรติระดับจังหวัดโดยมีผู้ว่าเป็นประธานอนุมัติเห็นชอบกับโครงการแล้ว หนึ่ง โครงการก่อสร้างสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาท สมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตโหวตไม่ผ่าน สอง โครงการปรับปรุงไฟส่องสว่างภายในเขตเทศบาลนครรังสิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนเงิน หกสิบ ล้านบาทสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตโหวตไม่ผ่าน สาม โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองรังสิตประยูรศักดิ์จำนวนเงิน สามสิบห้า ล้านบาทสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตโหวตไม่ผ่าน สี่ โครงการจัดทำซุ้มเฉลิมพระเกียรติจำนวนเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตโหวตผ่าน ห้า โครงการปรับปรุงฝาบ่อพักเหล็กจำนวน สามสิบ ล้านบาทสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิตโหวตไม่ผ่าน ทำให้ประชาชนที่เฝ้ารอการประชุมครั้งนี้ต่างผิดหวังต้องรอการพิจารณาในสภาเทศบาลนครรังสิตครั้งหน้า ซึ่งโครงการต่างๆที่ร้อยตำรวจเอกดรตีลุปทูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตและทีมผู้บริหารเทศบาลนครรังสิตเสนอต่างเป็นประโยชน์กับประชาชนเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนชาวเทศบาลนครรังสิต เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามแนวนโยบายเปลี่ยนแปลงนครรังสิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ที่บริษัทสพิญญาภาราวุธตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร สโมสรโรตารี่บ้านแพ้วจัดงานสถาปนานายกและคณะกรรมการบริหารสโมสรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกพันนีตันติวุฒิกุลนายกสโมสรโรตารี่บ้านแพ้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่าวเปิดการประชุมที่สถาปนานายกและคณะกรรมการบริหารสโมสรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีผู้ว่าการภาคจากวิชัยวิสุทธากุล โรตารี่แอนพรจิตยิ้มภากรผู้ว่าการภาค สามสามศูนย์ โรตารี่สากลอดีตผู้ว่าการภาคผู้ช่วยช่วยผู้ว่าการภาคพื้นที่ สิบแปด นายกร่วมรุ่น หนึ่งสองศูนย์ พร้อมด้วยอดีตนายกและสมาชิกต่างสโมสรรวมทั้งสโมสรคู่มิตรโรตารี่คลับออฟจอนจูโมอักประเทศเกาหลีใต้ ชุมชนโรตารี่ผู้ที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเกียรติและแสดงความยินดีภายในงาน ซึ่งมีการแต่งตั้งนายกและคณะกรรมการบริหารสโมสรชุดใหม่ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทน โดยครั้งนี้นายกสพิญญาสาครได้รับการแต่งตั้งจากสโมสรให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสโมสรโรตารี่บ้านแพ้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งองค์กรโรตารี่จะนำสมาชิกร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยมุ่งเน้นเรื่อง หนึ่ง สันติภาพและการป้องกันข้อขัดแย้ง สอง การป้องกันและรักษาโรค สาม น้ำดื่มและสุขอนามัย สี่ สุขภาพแม่และเด็ก ห้า การศึกษาขั้นพื้นฐานและการเรียนรู้หนังสือ หก การพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชน และ เจ็ด การรักษาสิ่งแวดล้อม การทำหน้าที่นายกสโมสรของนายกสพิญญาสาคร พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสโมสร อดีตนายกและสมาชิก เพื่อการช่วยเหลือผู้คนให้ได้รับโอกาส ช่วยพัฒนาชุมชน โรงพยาบาล หน่วยงานราชการ ศาสนสถาน การทำงานและกิจกรรมร่วมกับชุมชนในโอกาสต่างๆต่อไป
ดิฉันต้องขอขอบคุณสโมสรโรตารี่บ้านแพ้วทุกท่านและคณะกรรมการที่เป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนร่วมกิจกรรม เพื่อนร่วมงานในปีที่ผ่านมาที่ทำให้กิจกรรมต่างๆของสโมสรโรตารี่บ้านแพ้วบรรลุวัตถุประสงค์ และประสบความสำเร็จซึ่งในตอนแรกก่อนที่ดิฉันจะมารับตำแหน่ง นายกดิฉัน รู้สึกกังวลว่าเราจะสามารถทำได้หรือไม่และจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ในวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วค่ะว่าดิฉันสามารถทำได้สำเร็จตามตั้งเป้าหมายไว้ เพียงเพราะดิฉันมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาในความดีที่เราทำเหมือนคำฝันของโรตารี่ที่ว่า บำเพ็ญประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนและในวันนี้ดิฉันขอส่งต่อภารกิจนี้ให้แก่ท่านนายกสพิญญาสาครต่อไปค่ะและดิฉันจะคอยเป็นกำลังใจ เป็นที่ปรึกษา ให้เราทำงานร่วมกันด้วยดีตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวนำรถแบ็คโฮเร่งทำการขุดลอกคลองเรียบถนนสายลาดยาววังซ่านเขตตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นระยะทางยาว สิบแปด กิโลเมตรเพื่อป้องกันน้ำท่วม หลังในช่วงฤดูฝนมักจะมีน้ำหลากจากอำเภอแม่วง เอ่อล้นคลองเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำหลายจุด ระดับน้ำสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ดาบตำรวจประสิทธิ์หยัดน้ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว บอกว่าคลองเรียบถนนเส้นดังกล่าวรับน้ำโดยตรงจากพื้นที่อำเภอแม่วงและไหลเข้ามาในพื้นที่อำเภอลาดยาว ซึ่งในช่วงฤดูฝนมักจะมีน้ำล้นคลองเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรชุมชนและถนนเป็นประจำทุกปี ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางอำเภอลาดยาวอำเภอแม่วงได้รับความเดือดร้อน เบื้องต้นจึงต้องเร่งขุดลอกวัชพืชเพื่อให้น้ำไหลสะดวกและในขณะเดียวกันก็เป็นการปรับภูมิทัศน์และสร้างทัศนวิสัยในการใช้รถใช้ถนนบนเส้นทางสายดังกล่าวได้ดีมากยิ่งขึ้นและจะเร่งดำเนินการขุดลอกคลองในพื้นที่จุดแคบเสี่ยงทุกจุดเพื่อไม่ให้ถนนในพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจากฝนที่อาจจะตกในช่วงที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
แล้วก็ดูท่อที่ชำรุดนะครับท่อที่ชำรุดเราก็จะการสับเปลี่ยน เพื่อป้องกันการน้ำนี้ต้องการให้น้ำไหลสะดวกนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไม่ให้เกิดน้ำท่วมช่วงฤดูฝนหรือช่วงน้ำหลากนะฮะอันนี้ก็จะทำทุกปีของตำบลลาดยาว ทำทุกปีร่วมกับแขวงการทางนะครับซึ่งก็แขวงการทางก็ให้ความอนุเคราะห์ในการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะฮะตรงนี้แล้วก็มันทำงานด้วยกันนะฮะซึ่งทุกปีเราจะทำทุกปีนะครับก็ประโยชน์ก็ หนึ่งภูมิทัศน์ดีสองความปลอดภัยมองเห็นช่องทางได้สะดวกปลอดภัยแล้วก็ระบายทางน้ำได้ดีครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวง นำกำลังออกลาดตระเวนไปตามถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งพื้นที่ตำบลโคกเดืออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนจะได้รับรายงานว่าจะมีขบวนการรับขนแรงงานต่างด้าวใช้เส้นทางดังกล่าวในการขนส่งแรงงานผิดกฎหมายเข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง ซึ่งในรายงานมีการระบุรถที่ใช้ขนแรงงานถึงสามคันจึงทำการเฝ้าสกัดจับ จนกระทั่งพบรถต้องสงสัยที่ได้รับรายงานขับผ่านเส้นทางในพื้นที่จึงรีบดำเนินการปิดล้อมจับกลุ่มช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม โดยทุกขั้นตอนมีการบันทึกภาพการจับกลุ่มไว้ทั้งหมด สำหรับผลการจับกลุ่มสามารถสกัดจับรถกระบะที่ใช้ลำเลียงขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้ทั้งหมดสามคันมีนายเตชินพาเจริญเกรียงไกรอายุสามสิบปีนายสมัยแซ่เฮออายุสามสิบปีและนายชยากรเฮงปัญญากุลอายุสี่สิบสองปีทั้งสามคนเป็นชาวจังหวัดตากเป็นคนขับส่วนแรงงานผิดกฎหมายสามารถควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดสี่สิบหกคนและทั้งหมดมีสัญชาติเมียนมาซึ่งลักลอบเดินทางเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจากชายแดนฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พันตำรวจตรีเชษฐ์สุภากรพิริยพงษ์พันธ์สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวว่าในห้วงเวลานี้แก๊งขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายมักจะใช้ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเป็นเส้นทางหลักเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่จังหวัดอยุธยาในการขนแรงงานต่างด้าวไปกระจายทำงานในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งครั้งนี้ได้รับรายงานว่าแก๊งดังกล่าวจะมีการใช้รถกระบะแบบติดเหล็กคอกจำนวน สามถึงสี่ คันจึงได้นำกำลังส่วนหนึ่งออกลาดตระเวนและอีกส่วนหนึ่งเฝ้าสังเกตการตามจุด กระทั่งพบรถยนต์กระบะตรงตามรายงานขับขี่ต่อกันมาเป็นขบวนด้วยความเร็วและสังเกตดูน้ำหนักรถมีความผิดปกติจึงไล่สกัดและปิดล้อมจับกลุ่มทั้งคนขับและแรงงานผิดกฎหมายที่นั่งซุกซ่อนกันอยู่ในตัวรถในลักษณะที่มีผ้าใบปิดอำพรางไว้ได้ทั้งหมด นายชยากรเฮงปัญญากุลให้การยอมรับว่าแอบรับจ้างลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายมาแล้วห้าครั้งได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคันมองว่าเป็นรายได้ที่ดีจึงลักลอบทำเรื่อยมา และครั้งนี้ได้รับการว่าจ้างจากชายไม่ทราบชื่อสกุลจริง ให้ไปขนแรงงานชาวเมียนมาผิดกฎหมายจำนวน สี่สิบหก คนจากจังหวัดกำแพงเพชรนำไปส่งในพื้นที่จังหวัดอ่างทองจึงตัดสินใจรับจ้างงานก่อนจะมีการชวนนายเตชินและนายสมัยที่เป็นพรรคพวกเคยร่วมงานกันให้นำรถกระบะมาร่วมกันขนย้ายแรงงานนำไปส่งที่หมายในราคาคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก่อนจะควบคุมตัวทั้งหมดนำส่งกับตำรวจสภ.ไผ่สาลีอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ แปดพันหกร้อย ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่ากับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี โลกแบบไร้รอยต่อ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป